สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้เรามาฟังคอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลชายของเขานะครับแพ้ทีมชาติไทยชุด B ไปนะครับบางคนเนี่ยครับถึงกับกล่าวว่าแค่ทีมชุด B ไทยเนี่ยทำไมถึงแพ้นะครับแต่บางคนนะครับก็มาให้กำลังใจนะครับว่าทีมชาติชายของเขาเนี่ยทำได้ดีแล้วถึงแม้ว่าทีมชาติไทยชุดนี้จะเป็นชุด B ก็ตามแต่พวกเขาเนี่ยก็เล่นได้ดีเลย และทีมฟิลิปปินส์เองเนี่ยก็สู้ได้สุดมันนะครับกับทีมชาติไทยแล้วนะครับ สำหรับแต้มในแต่ละเซตนะครับทีมชาติไทยเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเฉือนชนะฟิลิปปินส์ไปสามต่อสองเซต ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ สิบเจ็ดต่อสิบห้า นะครับ ซึ่งวอลเลย์บอลรายการนี้ครับเป็นรายการ ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สองที่เมืองซานตาโรซากรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งนัดแรกเนี่ยทีมชาติไทยชุดเฉพาะกิจนะครับลงสนามพบกับฟิลิปปินส์เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยสำหรับผลงานในสัปดาห์แรกครับทีมชาติไทยจบด้วยรองแชมป์ชนะสองแพ้หนึ่งซึ่งหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันเนี่ยวอลเลย์บอลชายทีมชาติชุดใหญ่นะครับ ออกเดินทางสู่ประเทศกาตาร์เพื่อเข้าร่วมวอลเลย์บอลชายชาเลนเจอร์คัพ สองพันยี่สิบสาม ไปก่อนแล้วนะครับ โปรแกรมต่อไปครับทีมชาติไทยมีคิวพบกับเวียดนามในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เอาล่ะเรามาเริ่มฟังคอมเมนต์กันเลยนะครับ เหลือจะเชื่อนี่เป็นเพียงทีมชุด B ของไทยเท่านั้น ทีมชุดหลักของพวกเขาอยู่ในกาตาร์สำหรับ เอฟ ไอ วี บี Challenger สองพันยี่สิบสาม ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าเอาโจชัวออกไปซะความผิดพลาดของเขามักทำให้ทีมชาติฟิลิปปินส์แพ้เขาเล่นมาเป็นเวลานานและไม่ได้มีพัฒนาการหรือเกมรุกที่ดีขึ้นเลยฉันหวังว่าเขาจะปรับปรุง ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่ามันง่ายที่จะทำผิดพลาดมากมายเสียโอกาสไปมากมาย ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มา ก็มาตำหนิโจชัวอีกแล้วนะครับเอาโจชัวออกจากทีมชาติฟิลิปปินส์แล้วเปลี่ยนโค้ชเรามีโค้ชท้องถิ่นที่ดีกว่านี้ ซึ่งท่านนี้ครับมากล่าวว่าฟิลิปปินส์นั้นควรมีการพัฒนาครั้งใหญ่ได้แล้ว และท่านนี้ครับมากล่าวว่าน่าเสียดายที่มีข้อผิดพลาดในการเสิร์ฟมากมาย ต่อไปครับความผิดพลาดทำเราแพ้เกมหน้าอินโดนีเซียจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากขึ้นหวังว่าข้อผิดพลาดจะน้อยลงนะ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวต่อไปว่าอย่างไรก็ตามเป็นการต่อสู้ที่ดีถึงแม้ว่าจะแพ้ทีมชาติไทยชุด B โดยคอมเมนต์ต่อไปครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ครับมากล่าวว่าน่าสงสารทีมชาติฟิลิปปินส์จริงๆเลยที่แพ้ทีมชุด B ของไทย ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าในเซตที่หนึ่งเนี่ยเราควรที่จะชนะด้วยซ้ำไม่ควรทำพลาดมากมายขนาดนั้น ต่อไปครับ พวกเราต้องการเซตเตอร์ที่ดีกว่าและพักโจชัวและมันก็เป็นความพยายามที่สูญเปล่าจริงๆและบากุนัสนั้นช่างเป็นสัตว์ประหลาด ต่อไปครับ เมื่อเห็นโจชัวเล่นฉันก็เริ่มปวดหัวทันที ก็ชาวฟิลิปปินส์เนี่ยด่าโจชัวมันเดากันเยอะมากนะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับนี่มันคือทีมชุด B ของไทยใช่ไหมโอ้ความพยายามของเรามันช่างไร้ค่า ต่อไปครับทีม B เอาชนะทีม A มันน่าสมเพชแค่ไหน ต่อไปครับโจชัวอุมันดาวเกิดอะไร ต่อไปครับ การบล็อกซึ่งสำคัญมากในเซตที่ห้าดังนั้นพวกเขาจึงทำพลาดและเสิร์ฟพลาดมากมาย ต่อไปครับน่าเสียดายที่เซตที่ห้านั้นเนื่องจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ซึ่งท่านนี้ครับกล่าวว่าพวกคุณมีปัญหากับโค้ชมากจริงๆไม่ว่าเราจะเลือกใครมันก็จะถูกวิจารณ์อยู่ดี ต่อไปครับโค้ชโง่ๆเสียเวลาดูจริงๆเลยนะ ซึ่งท่านนี้ครับมากล่าวว่าฟิลิปปินส์อาจจะชนะในสามเซต ถ้าบาคูนาเข้ามาตั้งแต่เริ่มต้น ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับอูมันดาวและในเซตที่หนึ่งนั้นเป็นเรื่องตลกมากตั้งแต่เซตแรกมีข้อผิดพลาดที่สำคัญมากมายโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกม ต่อไปครับทุกคนทำได้ดีแล้วอย่าลืมว่านี่ไม่ใช่เกมสุดท้ายมันไม่ใช่วันสิ้นโลกสักหน่อยโดยชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ครับมากล่าวเสริมว่าดูทีมชาติญี่ปุ่นหรือแม้แต่ทีมชาติไทยสามารถแบ่งทีมได้หลายทีมเพื่อที่จะแบ่งไปแข่งขันกับรายการต่างๆส่วนฟิลิปปินส์ล่ะไม่มีทีมที่สามารถแบ่งได้บ้างหรอใช้ชุดเดียวกันตลอดเลยมันคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ต่อไปครับแย่จังที่ทีมแพ้ต่อทีมชาติไทยแต่อย่างไรก็ตามเราก็เกือบชนะพวกเขาแล้ว ต่อไปครับทีมชาติชุดชายของเราต้องปรับปรุงทีมด่วนเลย ต่อไปครับสู้ต่อไปแต่มันก็น่าเสียดายในบางครั้งนะ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่ามีบางอย่างในเซตที่หนึ่งดังนั้นจึงสายเกินไปที่จะไล่ตาม ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่ามันสูญเปล่าแต่โค้ชอาจจะรู้และได้เห็นข้อผิดพลาดมากมายและหวังว่าจะสามารถกลับไปแก้ไขและเพิ่มเติมในส่วนที่ต้องปรับปรุงได้ ต่อไปครับ ยินดีด้วยกับทีมฟิลิปปินส์การพัฒนาครั้งใหญ่ไม่เหมือนเมื่อก่อน ขอแสดงความยินดีและกลับมาในเกมถัดไป ซึ่งท่านนี้ครับก็มากล่าวว่าโอ้เหมือนว่าฟิลิปปินส์เนี่ยจะได้ที่สี่อีกแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับสำหรับตัวเซตเตอร์ทำผิดพลาดมากมายจากนั้นเนี่ยโค้ชก็ต้องเปลี่ยนเขาให้เร็วขึ้น ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าอินโดนีเซียต่อไปหวังว่าข้อผิดพลาดจะน้อยลงนะ ต่อไปครับ อย่างน้อยทีมชาติไทยก็ทำให้ชาวฟิลิปปินส์บางคนตาสว่างได้ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่ายังเล่นมาถึงเซตที่ห้าถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ทีม บี ของไทยแต่ก็สู้ได้เพราะมีบากูนัสแต่มันยังคงเป็นการสูญเสียที่น่ากลัวอยู่ดี ต่อไปครับ หาตัวเซตใหม่ๆตัวเสิร์ฟเช่นกันนักวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์เนี่ยมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ และไปที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับโดยชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ว้าวนี่มันเป็นเกมที่เข้มข้นมากถึงแม้ว่าทีมชาติไทยจะใช้ชุด บี ก็ตามแต่ก็ทำได้แล้วทีมชาติฟิลิปปินส์ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับผลงานทีมชาติไทยชุด บี ในชุดนี้นะครับก็สู้ได้ดีเลยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่สุดมันเช่นกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ